อยากให้มีอะไรในสวนสาธารณะ พี่อยากให้ในสวนสาธารณะมีอะไรคะ
อันดับแรกเลยก็คือเครื่องเล่นของเด็กอะ
เครื่องเล่นเด็ก
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นเครื่องเล่นเด็กคะ
ไม่รู้ทุกวันนี้ก็อยากให้พวกเด็กเขามีกิจกรรมเล่นน่ะวันเสาร์อาทิตย์อะหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปติดโทรศัพท์มากอยากให้เขาเล่นเหมือนว่าแบบ
อืม มีกิจกรรม
เจอเพื่อนเจอฝูงอย่างเงี้ย
เออ
วันนี้เด็กน้อยเขาติดโทรศัพท์นะ
อ๋อใช
เห็น่ไหมล่ะเขาวีนโทรศัพท์อะเขาโกรธพ่อแม่ใช่ป่ะแต่ถ้าเขาออกไปเจอเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็จะดูดีหน่อยนึงก็จะแบบเปลี่ยนทัศนคติเขาไง
อืม
ก็อยากให้มีเป็นตลาดตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะได้แบบไปเดินเล่นพักผ่อนด้วย
มีของกิน
ใช่
มีของซื้อของขายของใช้ใช่ไหมคะ
ของใช้ใช่ค่ะ อยากให้มีอุปกรณ์ออกกำลังกายเยอะๆค่ะ
เช่น
ลู่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเครื่องวิ่ง
ลู่วิ่ง เพื่อออกกำลังกายที่แบบเหมือนในฟิตเนสอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะคุณพี่แต่คุณพี่และอยากให้สวนสาธารณะมีอะไรคะ
ญาติ บอกหยัง
บอกอย่างก็ได้ อยากให้มีสาธารณะเพราะว่า
เนอะ
เออเพราะว่าเออค่ะ
ต่อไปเถอะ
อุ้ย อยากให้มีอะไรในสวนสาธารณะคะ
ลานออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เครื่องเล่นลู่วิ่งก็ได้หรือว่าเครื่องเล่นที่มันเล่นเครื่องบนอะไรเงี้ย
อ๋อลู่วิ่ง อ๋อเหมือนแบบว่าฟิตเนสขนาดย่อมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
พวกแบบพวกโต๊ะนั่งเล่นพวกอะไรครับไว้นั่งผ่อนคลายเล่นหมากฮอตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อหมากฮอต
ครับ
เอาไว้แบบนั่งชิลใช่ไหมคะ
นั่งชิลครับผ่อนคลาย
อยากให้สวนสาธารณะมีอะไรคะ
ฟิตเนสครับ
มีฟิตเนส
อยากให้มีฟิตเนสเพื่อออกกำลังกายเผื่ออนาคตผมได้ออกไปเดินเล่นแถวนู้น
ถ้ามีจะไปไหมคะ
ไปครับถ้ามีไป
จำหน้าไว้นะคะไปแน่นอนนะคะ
ไปแน่ จำหน้าไว้เลยผมจะไปนั่งอยู่แถวนั้นแหละ
ไปออกกำลังกายเหรอคะ
ไปนั่งดูสาว
ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ อยากให้มีอะไร Comment มา